ขอนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ เจริญพร สาธุชนผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทุกคนทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้ สาธุชน จะได้รับฟังพระธรรมเทศนา ให้เราสังรวมกาย สังรวมวาจา ให้นั่งในท่าอริยบทที่สบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ เราจะรู้สึกว่ากายของเรานี้ กระปี้กระเป๋า เราจะรู้สึกว่าร่างกายของเรานี้ ขยับเขยื้อนได้ ในเมื่อเราหายใจเข้าแล้ว เรามีสติสัมปชัญญะ จิตเรา มันไม่ส่งออกนอก จิตเราเป็นสมาธิแล้วณตอนนี้ ในเมื่อเรากำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออก เป็นเวลา สิบนาทีก็ดี ยี่สิบนาทีก็ดี ชั่วโมงหนึ่งก็ดี สิ่งที่ตามมา คือทุกขเวทนา ทุกขเวทนานี้มันเกิด จากแข้ง ขา และ ใจเนี่ยแหละสำคัญที่สุด ปวดแข้งปวดขานั้นพอทนไหว แต่ใจเรามันส่งออกนอก มันคิดนู่นคิดนี่ สารพัดแนวคิดร้อยแปดพันเก้า แล้วเราจะทำยังไงถึงจะดึงมันมาได้ เราก็ รู้ลมหายใจไปอย่างนั้นอย่างนั้น จนว่า มันทรมาน จนว่า มันเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาเรื่อยๆเราก็กำหนดรู้ ว่าณขณะนี้ ปวดหนอ ณขณะนี้ร้อนหนอ มันร้อนจริงๆมันปวดจริงๆ เหมือนเราไปนั่งในกองไฟ เพราะอะไรมันถึงร้อน เพราะอะไรมันถึงปวด เพราะว่าเราไม่เคยฝึกฝน เพราะว่าเราไม่เคยปฏิบัติมาก่อน นั่งแค่ห้านาที สิบนาที ก็ทุรนทุราย นั่งแค่นี้ก็ปวดซะแล้ว ถ้าครูบาอาจารย์หรือคนที่เคยผ่านการประพฤติการปฏิบัติ ผ่านการฝึกฝนมาก่อน นั่งเป็น สามสิบนาที ชั่วโมง สองชั่วโมง หรือว่าเป็นวัน เป็นเดือน เข้าฌานได้ เข้าสมาบัติได้ จิตว่าง จิตปล่อยวาง ไม่ยึดติดในกาย ไม่ยึดติดในเวทนา เห็นกายนี้เป็นของว่างเปล่า เห็นกายนี้เป็นแค่ธาตุดินน้ำลมไฟ เห็นกายนี้เต็มไปด้วยของสกปรกของโสโครก เห็นกายนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขา มันมีแต่ความว่างเปล่า หาที่ว่าตัวเราตัวเขาไม่เจอ พอเรากำหนดว่าตัวเราอยู่ไหน พอเรากำหนดว่าอันนี้มือนี่เหรอตัวเราก็ไม่ใช่ เท้าก็ไม่ใช่ ตับไตไส้พุงหัวม้าม ทุกสิ่งทุกอย่าง พอกำหนดเข้าจริงๆ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวเขา มันเป็นความว่างเปล่า มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ กำหนดไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย มันมีแต่ความว่างเปล่า ในเมื่อเรากำหนดไปเรื่อยๆ จิตใจของเราเริ่มเป็นสมาธิ เริ่มปล่อยวาง ทุกขเวทนามันก็เกิดขึ้น แต่เราอย่าไปใส่ใจมัน ให้เรากำหนดรู้ว่า ปวดหนอ ปวดหนอ ร้อนหนอ บางทีเราก็สู้มันไม่ไหว จนสุดท้าย ต้องออกจากสมาธิ บางคนบางท่านก็สู้ไหว บางคนก็กำหนดว่า หากว่าไม่ผ่านจุดนี้ จะไม่ออกจากสมาธินี้โดยเด็ดขาด แม้ชีวิตจะตายก็ไม่ออกจากสมาธินี้โดยเด็ดขาด บางคนบางท่านปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้น เพื่อให้ออกจากวัฏสงสาร บางคนบางท่านก็ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบ เพื่อให้เบาจิตเบาใจ ถ้าใครปฏิบัติได้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ในเมื่อเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็อย่างที่ว่า ความทุกข์เนี่ย ความทุกข์อยู่ในใจ กิเลสอยู่ในใจ มันจะเข้ามาร้อยแปดพันเก้า เข้ามาทางหู ทางตา ทางกาย ทางใจ ถึงแม้มันจะเข้ามา เราให้ปิดมันไว้ เรากำหนดลมหายใจเข้าออก เข้าออก มันจะเบาสบายสบายเหมือนปลายนุ่น เหมือนนุ่น มันสบายเหมือนกับลูกโป่ง ณ ตอนนี้เหมือนร่างกายเราลอยขึ้น ลอยขึ้น ถ้าใครถึงความสงบ มันลอยขึ้นจริงๆ มันลอยขึ้นจริงๆ มันลอยขึ้นเหมือนเราสัมผัสได้ แต่ที่แท้มันไม่ได้ลอย มันไม่ได้ลอย แต่จิตเราลอย แต่จิตเรากำหนดว่า เออ ตอนนี้กำลัง กำลังนั่งอยู่ในไหน เราไม่รู้ บางคนนี้ถึงความสงบแล้ว บางคนจิตใจยังวกวน ยังคิดนู่นคิดนี่ จิตใจยังไม่สงบ แต่บางคนนั้นสงบ บางคนสัมผัสถึงความสงบอันเกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจ บางคนก็เป็นสมาธิขั้นลึก บางคนก็ทุกข์ทรมาน ที่ทุกข์ทรมานเพราะอะไร ที่จิตใจมันว้าวุ่น ที่จิตใจมันไม่ปล่อยวาง เพราะว่าเรา ฝึกฝนมาน้อย เพราะว่าเรา ขาดการปฏิบัติต่อเนื่อง ที่เรานั่งได้นานๆ ที่เรานั่งได้นี้ ก็คือเราฝึกฝนบ่อยๆ ฝึกจนเป็นวสีฝึกจนชำนาญ ถ้าเราชำนาญ ถ้าเราฝึกตลอดตลอด นั่งปุ๊บ สงบเลย นั่งปุ๊บกำหนดว่าเข้าฌานนู่นฌานนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเราฝึกฝน เพราะว่าครูบาอาจารย์เขาประพฤติปฏิบัติต่อเนื่อง ที่เราไม่สงบก็เพราะว่า เราไม่ปฏิบัติต่อเนื่อง ปฏิบัติแบบกลัวตาย นั่งไปแล้ววึบปวดแข้งปวดขาแล้วโอ๊ยไม่เอาแล้ว แค่นี้ซะก่อนวันนี้ ห้านาทีเอง อะไรมันจะเกิด ความสงบมันยังไม่เกิดเลย นั่งไปหนึ่งนาทีก็จิตวกวุ่นไปนู่นไปนี่ เพราะว่าไม่ปฏิบัติต่อเนื่อง ที่ครูบาอาจารย์นั่งได้นานๆ นั่งแล้ว เกิดความสงบ นั่นแล้วไม่สับประงก เพราะว่าท่านฝึกฝนบ่อยๆ ฟันท่านฝึกจนจิตเป็นสมาธิ พูดถึงการเข้าสมาธินี่นะ มันมีหลายระดับ มันมีทุติยฌาน มันมีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน มันมีหลายขั้น มันถึงวิปัสสนาให้รู้แจ้ง ที่เราทำกันนี้ บางคน ก็อาจจะทำเล่นๆ ทำไปอย่างนั้นละเห็นเพื่อนนั่ง ก็นั่งไปด้วย ยังไม่รู้ว่านั่งไปเพื่ออะไร ยังไม่รู้ว่านั่งสมาธินั่งไปเพื่ออะไร ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า ที่เรานั่งสมาธินี้ ก็คือ เพื่อ พักผ่อนหย่อนอารมณ์ เพื่อ ตามหาสัจธรรมความจริงของชีวิต เพื่อให้เกิดความสงบ ในจิตในใจ การนั่งสมาธินั้นนะ ถ้าเรานั่งได้ เป็นบุญมหาศาล ถ้าเรานั่ง เกิดจิตจิตเป็นสมาธิ เหมือนสางกระดิกหู งูแลบลิ้น จิตเป็นสมาธินิดหนึ่งก็เป็นบุญมหาศาลแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากได้บุญมากๆ ถ้าเราอยากให้เกิดความสงบ เราต้องประพฤติปฏิบัติ นั่งสมาธิ ภาวนานี่แหละ บุญมหาศาล ภาวนานี่แหละ บุญที่มันเกิดอันบริสุทธิ์ บางคนนะตอนนี้จิตเป็นสมาธิแล้ว บางคนตอนนี้ จิตกำลังว้าวุ่น บางคนนี่ปวดแข้งปวดขา ที่มันปวดให้มันปวดไป กำหนดว่า หากว่าเวลาไม่ดัง หากระฆังไม่ ดัง ถึงตายก็ให้มันตายไปเถอะ หากนาฬิกาไม่ดังระฆังไม่ดัง มันตายก็ให้มันตายไปเถอะ มันคงไม่ตายหรอก จิตมัน โกหกเรา จิตมันหลอกเราว่า เอ๊ะจะตายไหมปวดแข้งปวดขา ปวด ไม่มีใครตายเพราะนั่งสมาธิสักคน ไม่เคยมี ที่มันปวดแข้งปวดขาก็อย่างที่ว่านั่นแหละเราไม่เคยนั่งเรานั่งเคยนั่งแค่นาทีสองนาที พอมานั่งเป็นชั่วโมงเป็นสองสามชั่วโมงอย่างนี้ มันปวด มันปวดให้ทนเอา พอเราออกจากสมาธิ มันก็หายปวด ให้มันปวดไปเถิดให้กำหนดว่าปวดหนอ ปวดหนอ มันร้อนเป็นไฟนะตอนนี้ บางคนนะร้อนเป็นไฟ ผมเคยเป็น แต่ก่อนนั่งสมาธินะ หลับ ไม่นั้นก็วุกวน กระดิกซ้ายกระดิกขวา เปลี่ยนท่านั่งแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกผมเคยเป็น ตอนที่สมัยตอนไปประพฤติปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ใหม่ๆท่านบอกว่าท่านลิน นั่งสมาธิวันนี้ สามชั่วโมงไหวไหม ด้วยความไม่รู้ ว่าท่านนั่งได้จริงหรือ ผมก็นั่งว่าเอาดิอาจารย์ นั่งได้ก็นั่ง ปรากฏว่านั่งแล้ว ทั้งยุง ปวดก็ปวด ยุงก็เยอะ นั่งพลิกแล้วพลิกอีกตบยุงปกแปะปกแปะ ปรากฏว่าอาจารย์ท่านนั่งนิ่ง ยุง ก็ไม่กัดท่าน ยุง ก็ไม่ทำอะไรท่าน ปรากฏว่า ไอ้ตัวผมนะ นั่งเข้าแล้วอะ มันไม่รู้อะไรมันร้อน ทุรนทุรายไปหมด ยุงก็กัด ปวดก็ปวด แต่ใจนี่นะ มันร้อนกว่า มันไม่เคย มันไม่เคยปฏิบัติอย่างนั้น ง่วงก็ง่วงเจ็บก็เจ็บยุงก็กัด แต่ทำไงได้ครูบาอาจารย์สั่ง ครูบาอาจารย์ฝึก ครูบาอาจารย์บอกเราก็ต้องทำตามครูบาอาจารย์ พอผ่านไปถึงเช้า เข้าชั่วโมงที่สี่ ผม เริ่มจะไม่ไหว ผมก็ทำ เหมือนว่าจะไม่ไหว ผมก็ว่าอาจารย์อาจารย์ ผมไม่ไหวแล้ว อาจารย์บอกว่าอืม แค่นี้ ชั่วโมงสองชั่วโมงยังผ่านไม่ได้ แล้วอะไรกิเลสในใจมันจะผ่านได้ กิเลสมันมาทุกซ่องทุกมอกทุกมุมร้อยแปดพันเก้า ให้นั่งแค่สองสามชั่วโมงนี้ยังไม่ไหว แล้วจะเอาอะไรไปสอนญาติโยม พอท่านพูดอย่างนั้น มันเหมือนกระแทกจิตใจ ให้เราอดทน หลังจากนั้น ฟ้าสว่างก็ออกไปบิณฑบาต ยุงกัดโอ้โห ทั้งหน้าทั้งแขนเนี่ย เป็นตุ่มมาเริ่มมาเริ่ม ออกไปบิณฑบาตก็จับบาตร ให้ท่าน ออกไปบิณฑบาตก็พอได้สันอยู่ พอตกเย็นมา ท่านก็บอกว่าวันนี้นะ จะนั่งสมาธิตั้งแต่ สามทุ่ม ถึงตีสาม นับเอาก็แล้วกันว่ากี่ชั่วโมง ท่านฝึกอย่างนี้นะ ท่านฝึกท่านอดทน วันนั้น ผมก็นั่งไปด้วยหลับไปด้วย เดินด้วย นั่งด้วย โอ้ เราถึงรู้ว่า ครูบาอาจารย์ ท่านกว่าจะผ่าน ครูบาอาจารย์ ท่านผ่านความอดทน อดหลับอดนอน เอาชีวิตเป็นเดิมพัน โอ้เห็นแล้ว น่าศรัทธาน่ากราบน่าไหว้ กราบได้อย่างสนิทใจ นี่แหละ ครูบาอาจารย์ที่ เราได้มาประพฤติปฏิบัติเนี่ย สิ่งที่ท่านได้มานั้นน่ะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ สิ่งที่เราเห็น อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิด กว่าท่านจะได้กว่าท่านจะผ่านโอ้ยแสนลำบาก ตอนนั้น ไปกับพระอาจารย์ ท่านนั่งสมาธิเข้า เอาท่านลิน วันนี้ นั่งสมาธิด้วยกันสวดมนต์ด้วยกัน ก็สวดมนต์ถึงสี่ทุ่มณขณะนั้น ก็สวดมนต์ไปสวดมนต์ไป ก็นั่งสมาธิ พอนั่งปุ๊บ พอนั่งปุ๊บมันเหมือนมีดวงวิญญาณ มาล้อมรอบ จิตเราคิดไปเองก็ไม่รู้ หรือว่าจิตเราปรุงแต่ง เหมือน มีดวงวิญญาณผู้หญิง ผู้หญิงนั้นอายุประมาณ สามสิบกว่าใส่ชุดขาว เขาก็เดินเดินเดินเข้ามา เขาก็ถามว่ามาทำไม ไอเราก็ยังกล้ากลัว มันอยู่ในสมาธิมันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ย ก็บอกเขาไปว่า ก็มากับพระอาจารย์ มาพระอาจารย์พระอาจารย์มาพาปฏิบัติ เขาก็เดินไปหาพระอาจารย์ พอเดินไปหาพระอาจารย์เขา ก็เหมือนพูดคุยอะไรกับพระอาจารย์เสร็จ ไอ้นี่เราก็ เหมือนสังโหก เหมือนมันสะดุ้งอะ สะดุ้งขึ้น พอนั้นก็ตั้งสติว่าเอ้า เมื่อกี้นี่เรา เห็นอะไร เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เราเป็นอะไร ตั้งสติใหม่ ก็กำหนดพุทโธ พุทโธ จน สว่าง พอสว่างถามพระอาจารย์ว่า อาจารย์ เมื่อคืนนี้ผมเห็นผู้หญิง ผมเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า เฮ้ย เราก็เห็น ผู้หญิงอะ ผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมเพียงบ่า ใส่ชุดขาวเหมือน จะมาผ่านมาทางกฎท่านนะ ผมก็ นั่งอยู่ ผมแผ่เมตตาให้ เอ้าอาจารย์ มันมาหาผม เมื่อคืนนี่นะ ครึ่งหลับครึ่งตื่น เหมือนผม คิดไปเอง ผมคิดว่าผมคิดไปเองนะ แล้วสักพักผมบอกว่า ผมมากับพระอาจารย์ มันก็เดินไปหาพระอาจารย์ ไม่รู้ว่า มันไปหาพระอาจารย์จริงเปล่า ผมเห็นว่าเหมือนคุยอะไรเงียบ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  ผมคิดว่าผมจิตปรุงแต่งไปเอง อาจารย์ก็เลยบอกเออมันเป็นธรรมดา ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ นี่มันมาทดสอบเรา ถ้าเราสติเราเรากลัว ถ้าเราไม่ตั้งสติดีๆเห็นไหมบางคนก็กลัวแล้วก็วิ่งเตลิดเติดเตินสติก็ สติสตางก็ เขาเรียกว่าเป็นบ้า มันมาทดสอบเรา อาจารย์ท่านก็บอกว่าดีแล้วล่ะ ที่ มีสติสัมปชัญญะดี ไม่นั้นนะอันตราย หลังจากนั้น ก็เก็บกด เก็บบาตร เก็บเครื่องเก็บของ ก็กลับ พอกลับมา ถึงวัด ก็มานั่งสมาธิ นั่งสมาธินั่ง ชั่วโมงสองชั่วโมง จิตเหมือนผูกพัน จิตเหมือน มันจะนึกถึงดวงวิญญาณนั้น ก็ กำหนดว่า หากว่าดวงวิญญาณ ได้รับรู้ส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้า ที่ได้ประพฤติได้ปฏิบัติมา ขอให้ดวงวิญญาณนั้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้ไปผุดไปเกิด ปรากฏว่า นอนแล้วก็ฝัน ปรากฏว่า ดวงวิญญาณนั้น เขา ตายที่นั่นได้หลายปีแล้ว ไม่มีใครทำบุญ ไม่มีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา เขายังบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณมากๆที่มาโปรด หลังจากนั้น ก็สะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็แผ่เมตตาให้เหมือนเดิม ก็บอกว่าให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ แล้วไปผุดไปเกิด นี่แหละ คือการประพฤติการปฏิบัติ ที่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ ที่ได้ผ่านการประพฤติการปฏิบัติ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่มุ่งมั่นในการ ฝึกฝนตนเอง เป็นกำลังใจให้ในการประพฤติการปฏิบัติธรรม เพราะว่าการประพฤติการปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเอาใจใส่ ถ้าเรา มันประพฤติปฏิบัติ มันทำ มันก็ ไม่เป็นอุปสรรคอะไร ถ้าเราไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ ไปนั่งสมาธิแค่นาทีสองนาทีจิตใจมันก็ไม่สงบ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมพระลินสุจิตโตหรือว่าอาตมาภาพ ได้แสดงธรรมเทศนา ในการทำสมาธิปล่อยวาง หรือว่า พูดถึงประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ ก็ได้สมควรแก่เวลา ก็ขอให้ ศรัทธาญาติโยม ผู้ ที่สนใจในศีลในธรรม ขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญ ในหน้าที่การงาน เจริญทางธรรมและทางโลก โดยทุกท่าน โดยทุกคนด้วยเทอญ